สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องกระบวนการเชื่อม Cold Weld ทำไม Cold Weld มันสามารถถึงลดความร้อนและก็แก้ปัญหาในงานชิ้นงานบางๆที่เชื่อมและมีการบิดตัวได้ดีนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตรงนี้กันว่ามันมีกลไกยังไงเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดมากขึ้นนะครับกระบวนการ Cold Weld จริงๆครูโจเคยพูดแล้วเมื่อสักสองปีก่อนเนาะที่เป็นลักษณะของแผนภาพนะครับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมเป็นแผนภาพที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างตรงส่วนของกระแสเชื่อมนะครับแรงดันของการเชื่อมแล้วก็เวลาในการเชื่อมนะครับแต่อันนั้นก็คือจะเป็นลักษณะของเข้าใจที่ค่อนข้างยากนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเพื่อให้เข้าใจง่ายและก็เปรียบเทียบกับกระบวนการเชื่อมอื่นนั่นเองว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมโอเคเราก็มาเข้าตรงส่วนของสิ่งที่จะพูดเลยนะครับ ตรงส่วนของกระบวนการเชื่อม TIG นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม Cold Weld ไม่ได้มีอยู่ในทุกรุ่นทุกเครื่องเชื่อมนะครับมันมีในเฉพาะบางแบรนด์เท่านั้นนะครับตอนนี้ที่เราเห็นได้ชัดก็ตรงส่วนของแบรนด์ของ e n d e r y เองนะครับในกระบวนการเชื่อม TIG โดยส่วนใหญ่ก็จะมีฟังก์ชัน Cold Weld ขึ้นมาด้วยนะครับโอเค เราก็มาดูตรงส่วนของ อ่ะ มาดูก่อนว่าที่บอกว่าชิ้นงานได้รับความร้อนหรือ heat input นะครับเข้าไปที่ชิ้นงานเยอะแล้วก็มันบิดเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับผมครูโจก็จะวาดกราฟอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้จะขาดกระดานไม่ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเราดูการเชื่อม ดี ซี ทั่วไปก่อนนะครับสำหรับการเชื่อม ดี ซี ทั่วไปเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราวาดรูปร่างของกราฟนะครับระหว่างนะครับระหว่างกระแสนะครับผมกระแสที่ปรับหน้าตู้มีหน่วยเป็นแอมป์เนาะอ่าแล้วก็เวลานะครับผมสมมุติว่าเราปรับหน้าตู้ที่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับผม ดี ซี ธรรมดานะครับดังนั้นกระบวนการเชื่อม ดี ซี มันก็จะลากยาวหนึ่งร้อยแอมป์นะครับผมแล้วพอเราหยุดเชื่อมมันก็จะตกมาเป็นแบบนี้นะครับผมแบบนี้ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างกราฟระหว่างกระแสกับเวลาเนี่ยพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้คือพื้นที่ที่ชิ้นงานได้รับความร้อนสะสมเข้าไปนะครับนั่นความหมายว่าคือยิ่งเราเชื่อมนานขึ้นหรือกดมือนานขึ้นนะครับเวลาผ่านไปนานขึ้นหรือกดมือแช่นานจนเกินไปชิ้นงานก็จะยิ่งได้รับความร้อนที่สะสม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 ไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้คือลักษณะของกระบวนการเชื่อม ดี ซี โดยทั่วไปนะครับผม ถามว่าอย่างนั้นเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ด้วยไงนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยชิ้นงานที่หนาโอเคนะครับเราได้การซึมลึกที่สูงแต่ถ้าชิ้นงานที่บางที่มีการบิดตัวได้ง่ายเนี่ยถ้าได้รับความร้อนแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้ชิ้นงานมีผิดรูปได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมดังนั้นก็เกิดกระบวนการที่เรียกว่า TIG pulse ขึ้นนะครับผมการใส่เพานะครับก็จะทำให้นะครับผม ก็จะเป็น ดี ซี เพานะครับ ดี ซี เพาการใส่เพานะครับผมก็จะทำให้เราลดพื้นที่ใต้กราฟได้นะครับพื้นที่ใต้กราฟลดลงความหมายคือชิ้นงานก็จะได้รับความร้อนลดลงนั่นเองนะครับผมส่วนเรา ปรับกระแสเชื่อมไปที่หนึ่งร้อยแอมป์เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับเราก็จะทำการใส่เพานะครับลักษณะของเพา ดี ซี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆรูปร่างและลักษณะของเพาเนี่ยมันก็สามารถที่จะนะครับที่จะปรับเปลี่ยนได้ปรับความกว้างได้ปรับจำนวนลูกได้นะครับผมก็ตามที่เครื่อง TIG มันดีไซน์มาว่าเป็นเพา width เป็นเพาดิวไซเอ่อเอ่อ duty cycle นะครับผม หรือว่าจะเป็นลักษณะของเอ่อ frequency นะครับผม เหล่านั้นก็คือเป็นลักษณะของคือการปรับรูปร่างของรูปร่างเพานั่นเองนะครับว่าจะให้มีกว้างหนาแบนยังไงนะครับผมแต่ที่สังเกตเห็นสังเกตไหมครับว่าพื้นที่บนกับพื้นที่ล่างเนี่ยก็คือว่าความร้อนมันก็จะหายไปตามการแหว่งของจำนวนเพานั่นเองนะครับผมตามความแหว่งและตามขนาดของเพาที่เราปรับหน้าตู้นะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับสองรูปนี้รูปบนชิ้นงานได้ความร้อนมากกว่าแน่นอนนะครับชิ้นล่างก็คือว่าชิ้นงานได้ความร้อนน้อยกว่านั่นเองนะครับผมอันนี้คือหลักการทั่วไปที่เรารู้อยู่แล้วนะครับตรงส่วนของการเชื่อม TIG ที่มีเพากับไม่มีเพานะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลงงานบางการใช้เครื่องที่มีเพาก็จะทำให้เราเชื่อมงานลงบางได้ดีกว่าและก็การบิดตัวน้อยกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือระบบปกติที่รู้สึกว่าจะมีในทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูตรงส่วนของ Cold Weld นะครับผม Cold Weld รูปร่างลักษณะกราฟมันจะเป็นยังไงนะครับโอเค มาดู Cold Weld ในแบบที่หนึ่งก่อนนะครับเป็นรูปแบบตู้เชื่อมธรรมดาที่เราเห็นในเครื่องแอนเดลี่ที่เราเห็นเครื่องเล็กๆไม่ได้เครื่องใหญ่มากนะครับ กราฟเดิมนะครับผมเวลากับแอมนะครับผมอันนี้คือโคนะครับผม Cold Weld Cold Weld นะครับ Cold Weld รูปร่างของกราฟนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า cold weld รูปร่างของกราฟก็จะกลายเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ จะคล้ายๆเพานะครับผมแต่เพาเราจะสังเกตว่าตอนที่เรากระใส่กระแสที่สองนะครับผมกระแสกระแสที่สองเนี่ยยังไงสักกระแสที่สองมันก็จะไม่เป็นศูนย์ลงมาที่ศูนย์นะครับผมลงมาที่ศูนย์ แต่ว่าลักษณะของ cold weld มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เวลาที่ขึ้นมันก็ขึ้นไปสุดนะครับผมสมมติว่าเราปรับที่หนึ่งร้อยนะครับเวลาขึ้นมาขึ้นที่หนึ่งร้อยกระแสที่สองของมันคือศูนย์นะครับผมกระแสที่สองของมันคือศูนย์นะครับดังนั้นความร้อนนะครับผมความร้อนที่มันเกิดขึ้นกับชิ้นงาน มันก็เลยกลายเป็นแค่แท่งแดงๆตรงนี้นะครับผมแท่งแดงๆตรงนี้นั่นเอง อ่าแท่งแดงๆแบบนี้นะครับผม สมมติว่าเราปรับตรงนี้ที่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับปรับตรงนี้ที่หนึ่งร้อยแอมป์ดังนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นก็จะเฉพาะพื้นที่ใต้กราฟของแท่งแดงๆนะครับดังนั้นเราจะสังเกตว่าลักษณะของ cold weld เนี่ยมันค่อนข้างที่ความร้อนหายไปเยอะมากกว่าการใส่เพานั่นเองนะครับผมโอเค ทีนี้พอลักษณะกราฟมันเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็มาดูว่าแต่ละส่วนของมันน่ะมันก็จะมีชื่อเรียกว่าอะไร ก็ตรงส่วนของ cold weld เองนะครับผมก็มีอยู่สองส่วนนั่นก็คือ cold weld ที่เป็นฝั่งของ spot นะครับผมก็คือยิงหนึ่งครั้งแล้วจบกันเลยนะครับกับ cold weld ที่ยิงเป็นแบบ continue นะครับผมซึ่ง cold weld ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นลักษณะของ cold pulse นะครับผมก็คือ cold weld ใส่เพานั่นเองเหมือนการเชื่อม ดี ซี นะครับคือ ดี ซี มี linear แล้วก็มีเพานะครับ cold weld เองก็มีเป็น linear แล้วก็เพาเหมือนกันนะครับแต่ว่าชื่อของ cold weld มันเรียกว่าเป็นลักษณะของ spot แล้วก็ cold pulse นะครับผม cold pulse ทีนี้ พอเราปรับ spot หรือเพาก็ตามมันก็จะมีชื่อเรียกนะครับผมตรงส่วนของความนะครับผมความห่างของตัวนี้นะครับ ความห่าง อ่า ตรงส่วนของช่องว่างระหว่างแท่งนี้นะครับผมตรงส่วนของ Well Energy เองก็จะเรียกว่าเป็น welding timing นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอในงานเลเซอร์บางตัวนะครับผมตรงนี้เราก็จะเรียกว่า duration นะครับผมนั่นก็คือว่า welding duration ก็คือความกว้างหรือความนานในการที่เราจะยิงนะครับยิงแต่ละเม็ดเราจะยิงนานเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเราเรียกว่า duration หรือว่าเป็นลักษณะ welding timing นะครับผมก็แล้วแต่ยี่ห้อว่าเขาจะเรียกอะไรนะครับผมแต่ว่าตรงตำแหน่งของมันคืออยู่ตรงนี้ก็คือความกว้างของแท่งนั่นเองนะครับผมถ้ากว้างมากความร้อนก็จะเยอะถ้าเราบีบบีบ timing ลงมาเยอะๆนะครับแท่งแคบๆเราก็จะได้ความร้อนที่หายไปเยอะและความร้อนก็จะเกิดขึ้นนิดเดียวนะครับผมอันนั้นก็คือลักษณะของ timing นะครับผม timing ต่อไปนะครับระหว่างแท่งสองแท่งนะครับผมระหว่างแท่งสองแท่งตรงกลางระหว่างแท่งสองแท่งนี้นะครับเราก็จะเรียกว่า interval นั่นเองนะครับผมหรือว่าเวลาระหว่างแท่งนะครับผมว่าเราจะใช้ interval เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ interval ที่เร็วมากนะครับการยิงเพาของ ตรงส่วนของ cold ก็จะยิงได้เร็วนะครับผมเพราะมันไม่ต้องรอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงส่วนของ interval ตรงนี้เราปรับให้นานขึ้นนะครับผมแท่งกราฟมันก็จะหนึ่งแท่งแล้วก็ต้องรอนานแล้วก็มาอีกหนึ่งแท่งแล้วก็ต้องรอนานแล้วมาอีกหนึ่งแท่งนะครับผมการยิงเพามันก็จะยิงได้น้อยลูกนั่นเองนะครับผมดังนั้นตรงส่วนของ cold pulse เนี่ยเราก็จะปรับตรงส่วนของ welding timing ก็คือความกว้างของแท่ง แล้วก็อันที่สองก็คือระหว่างแท่งเราก็เรียกว่า interval นั่นเองนะครับผมซึ่งเราไม่สามารถที่จะใส่เป็น จำนวนกี่ลูกต่อวินาทีได้นะครับ จริงๆมันก็นับเป็นลูกได้นะครับ แต่ว่าเรามาสิ่งที่เราปรับคือปรับเรื่องเวลาในการยิงนะครับ ว่าจะยิงห่างกันเท่าไหร่เราแต่เราไม่ได้ปรับลูกนะครับ ซึ่งเราปรับเวลาแล้วมันจะได้กี่ลูกเนี่ยก็มันก็จะมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือลักษณะของ cold welding นะครับรูปร่างกราฟ พอเราเห็นกราฟแล้วผมคิดว่าเราก็น่าจะเข้าใจความหมายว่าทำไม cold weld เนี่ยมันถึงลดความร้อนได้เยอะแยะนะครับผมจริงๆแล้ว cold weld ในเครื่องเล็กๆอะครับผมเราจะสังเกตว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยข้อจำกัดของตัวเครื่องเองที่ไม่สามารถที่จะปั่นกระแสให้สูงได้นะครับ มันก็จะมันก็จะเป็นการเพียงแต่ลดความร้อนโดยเล่นกับเวลาโดยอย่างเดียวนะครับผมดังนั้นหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยงั้นถ้าเป็นลักษณะของเพาฉันปรับ baseline เป็นศูนย์เลยนะครับผมแล้วก็ปรับ base ตรงส่วนของกระแสเชื่อมหลังเนี่ยเป็นสูงเป็นที่ หนึ่งร้อย แอมป์อะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้ได้ไหมคำตอบคือก็ได้เหมือนกันนะครับผมได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าการปรับแบบนั้นเนี่ยเต็มที่มันก็ยังอยู่ในหน่วยวินาทีหรือว่าครึ่งวิหรือ ศูนย์จุดห้า วินาทีอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ตรงส่วนของ cold weld เองมันลงไปถึงมิลลิวินาทีเลยนะครับผมนั่นก็คือส่วน x ส่วนพันนะครับผม x ส่วนพันก็คือถ้าเราปรับ duration หรือว่า welding time เนี่ยเป็นเป็นห้าอย่างเงี้ยมันคือ ห้า ส่วนพันนะครับผมซึ่งในเพาเราไม่สามารถลงไปลึกกว่ากว่านั้นได้นะครับผมแต่ว่า cold weld มันสามารถทำได้ บางเครื่องลงไปได้ถึง หนึ่ง ส่วนพันนะครับผมดังนั้นมันแวบเดียวนะครับผมดังนั้นมันสามารถลดความร้อนได้มหาศาลมากนะครับทีนี้มันก็จะมีเครื่องที่เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเชื่อมเย็นที่เป็นเครื่องในภาคอุตสาหกรรม อันนี้คือข้อจำกัดของตู้เล็กๆแบบนี้คือมันสามารถทำได้แค่นี้แต่ว่ามันก็ลดได้ความร้อนได้มหาศาลเลยนะครับผมแต่มันจะมีเชื่อมเย็นที่เป็น original อีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องในเกรดอุตสาหกรรมนะครับเขาก็จะไปใช้ในการ เชื่อมแม่พิมพ์ต่างๆหรือครับหรือเชื่อมโมต่างๆที่มีมีความ sensitive กับความร้อนที่จะเกิดขึ้นทำให้มันผิดรูปอะไรเงี้ยครับแม่พิมพ์ของเครื่องพิมพ์ไทยรัฐอะไรเงี้ยนะครับผมราคาหลายสิบล้านอย่างเงี้ยดังนั้นก็คือความร้อน ไม่ได้เลยเชื่อมพอกแท่นพิมพ์เชื่อมแล้วก็ไปกลึงทิ้งอะไรเงี้ยนะครับผม แบบนั้นจะเป็นลักษณะของ cold weld เหมือนกันเราก็เรียกกระบวนการเชื่อม cold weld แต่รูปร่างกราฟของ cold weld แบบนั้นนะครับผมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับข้างบนเป็นแอมป์ตัวนี้เป็น T เป็นเวลานั่นเองรูปร่างของกราฟก็จะคล้ายๆเป็นแท่งๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแต่ว่านะครับแท่งมันจะทะลุทะลวงแบบนี้ครับอ่า แท่งมันจะทะลุแบบนี้ครับ สังเกตไหมครับ สมมติว่าถ้าเกิดตรงนี้เป็นค่าที่เราปรับคือหนึ่งร้อยนะครับผม ดังนั้นความร้อนมันจะทะลุขึ้นไปเหนือสิ่งที่เราปรับนะครับผม อันนั้นก็คือความหมายมันก็คือว่า cold weld ในภาคอุตสาหกรรมจริงๆนะครับ มันสามารถให้ความร้อนสูงถึง แปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน องศาเลยนะครับผมนั่นก็คือว่าเปลวอาร์คของมันเนี่ยแทบจะเรียกว่าเป็นพลาสมาไปแล้วนะครับพลาสมาไปเลยนะครับ ความร้อนสูงมากนะครับผมอ่าแต่ว่ามันเสี้ยววินาที ถามว่าเสี้ยววินาทีตรงไหน cold weld ในภาคปกติเราสามารถทำเวลาของมันได้ x ส่วน หนึ่งพัน วินาทีถูกต้องไหมครับ x ส่วน หนึ่งพัน แต่ตรงส่วนของภาคอุตสาหกรรมเราสามารถปรับได้ละเอียดถึง x ส่วน หนึ่ง ล้านครับ ดังนั้น x ส่วน หนึ่ง ล้านความร้อนที่เกิดขึ้นต่อให้มันสูงนะครับผมแต่ว่ามันจะเฉพาะจุดมากนะครับ เฉพาะจุดความร้อนอ่าดังนั้นตรงส่วนของชิ้นงานที่เราเชื่อมเองเนี่ยแทบจะไม่ได้รับผลกระทบความร้อนเชื่อมแล้วแทบจะเอามือลูบได้เลยนะครับผมอันนั้นคือลักษณะของ cold weld ในภาคอุตสาหกรรมเนาะซึ่งก็หลักหลักล้านนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเครื่องหลักล้านเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือลักษณะของ cold weld ที่อยู่ในเครื่องเชื่อมเอเดลี่เองนะครับผมก็สามารถที่จะลดความร้อนได้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมดังนั้นคนที่ทำชิ้นงานเล็กๆนะครับอย่าง cold weld ในเครื่องระดับแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะไปเชื่อมจิวเวลรี่ได้นะครับเชื่อมอะไรได้นะครับผมในความร้อนระดับนี้ก็ไม่ทำให้ชิ้นงานพวกจิวเวลรี่หัวแหวนเพชรอะไรต่างๆมันผิดรูปนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นระดับในภาคอุตสาหกรรมแล้วมันเชื่อมได้มากกว่านั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการทำงานของ cold weld นะครับโดยการอธิบายในรูปแบบของกราฟนะครับทำให้เราคิดว่าน่าจะนะครับผมน่าจะเห็นภาพได้ชัดมากขึ้นนะครับ กระบวนการเชื่อม ดี ซี ธรรมดาถ้าไม่มีฟังก์ชันเลยพื้นที่ใต้กราฟคือความร้อนที่ชิ้นงานได้รับนะครับ เราสังเกตว่าพื้นที่สีแดงค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นชิ้นงานจะผิดรูปได้ง่าย ต่อไปถ้าเกิดว่าเราใส่เพาเข้าไป เพามันก็จะทำให้กราฟสีแดงมันมีความแหว่งนะครับ ดังนั้นแสดงว่าความร้อนมันก็จะถูกแบ่งไปตามการที่เราแหว่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ ดี ซี ใส่เพานะครับอ่าต่อไปมากกว่านั้นเราก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะของ ดี ซี เป็น cold weld นะครับ cold weld ก็คืออ่ามันก็เหมือนใส่เพาแต่เผอิญกระแสเชื่อมที่สองมันคือศูนย์นะครับ ดังนั้นอ่าดังนั้นแท่งกราฟมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราปรับร้อยมันก็แท่งกราฟก็ยังไม่หลุดร้อยมันสูงสุดมันก็อยู่ที่ร้อยแอมป์ตามที่เราปรับนะครับ ดังนั้นพื้นที่ใต้กราฟก็จะลดลงไปแบบครึ่งๆเลยนะครับ ผมลดไปเยอะมากเลยนะครับผมอ่าระหว่างอ่าความกว้างของแท่งเราเรียกว่า welding timing นะครับผม แล้วก็ระหว่างแท่งสองแท่งนะครับ แท่งหนึ่งแท่งสองเราเรียกว่า interval นะครับผมยิ่งเราใส่ interval ที่เร็วมากๆนะครับผมมันก็จะทำให้เรายิงเพาได้เยอะนั่นเองนะครับ อ่าและในภาคอุตสาหกรรมนะครับ นี่พูดให้ฟังเฉยๆเนาะก็จะเป็น Cold Weld อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมเครื่องแพงมหาศาลเลย มันสามารถที่จะปั่นอุณหภูมิได้ถึง แปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน องศาเลยนะครับผมแต่เสี้ยววินาทีถามว่าเสี้ยวแค่ไหนหนึ่งส่วนล้านวินาทีนั่นเองนะครับผมมันสามารถปรับได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็หวังว่ามีคำถามอะไรนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ ใครมีเครื่องที่มีฟังก์ชัน Cold Weld ก็ลองปรับและลองเล่นดูนะครับ ผมว่ามันจะมีประโยชน์ในงานของเราไหมนะครับ บอกไว้ก่อนว่า Cold Weld มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ในในทุกกรณีนะครับผมแต่ว่าถ้ามีแล้วมันจะทำให้ทำงานบางอย่างทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้ามีแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ มีคำถามก็สอบถามมา หรือจะ add ไลน์มาก็ได้เบอร์โทรครูโจนะครับ แล้วก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอมานะครับ เราก็จะได้ปรึกษาอะไรกันได้เนาะ จะได้มองภาพเดียวกันนั่นเองนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ